ทำไมคุณน่ารัก จัง ก็อยากจะถามคุณมีแฟนไหม ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณน่ารัก จัง ก็อยากจะถามคุณมีแฟนไหม ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน ได้เจอกันเมื่อกี้ทำเอาใจเต้นรัว ไม่อยากจะไปไหนแล้วก็ไม่อยากให้เข้าครัว เพราะว่ากลัวกลัวเธอจะหายไปก็เพราะตอนนี้เธอได้ขโมยหัวใจ แล้วไงเราจะบอกเธอยังไงว่าเราน่ะชอบเขาเธอสารภาพไปแล้วเธอไม่ชอบเราเธอเป็นอย่างนั้นผมก็คงต้องเศร้าถ้าเปรียบกับผมผมเป็นเพียงแค่เมาแต่มองเครื่องบินที่ลอยอยู่บนฟ้า และอยากจะบอกกับเธอไปว่าผมมันคนจนๆที่ไม่มีหน้าตาในสังคมไฮโซที่มีแค่เงินเป็นฟองเรามีแต่ตัวเปล่าเหมือนกับคนเร่ร่อนแต่ก็อยากจะลองคบลองอยู่กับเธอ เพราะความน่ารักของเธอมันทำให้ฉันชอบทำไมคุณน่ารัก จัง ก็อยากจะถามคุณมีแฟนไหม ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณน่ารัก จัง ก็อยากจะถามคุณมีแฟนไหม ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน จากภาพที่ดูเคลื่อนไหวเริ่มหลุดชะงัก เธอเดินมากลางฟ้าที่มีเสียงเงียบสงัด ทุกสายตามันจดจ้องความงามของเธอ เพียงแค่ฉันได้มองมันทำให้ฉันนั้นเพ้อในความน่ารักของเธอเปลี่ยนเป็นดังนางฟ้า ที่จุดลงมากลางสวรรค์วิมานใบหน้าที่งดงามเหมือนฟ้าประทาน ทำให้เธอนั้นดูโดดเด่นไปตลอดทั้งงาน เมื่อฉันสบตาเธอฉันก็หลบในทันใด เลยอยากจะรู้ว่าเธอเป็นลูกเต่าเหล่าใคร แล้วเธอนั้นมาจากที่ไหนและบ้านเธอคำนั้นพักอยู่ที่ใดที่ฉันนั้นถามไปก็เพราะเพียงอยากจะรู้ไปดูว่าบ้านเธอนั้นงดงามเพียงใด หรือว่าบ้านหลังใหญ่โตหรือสวยงามแค่ไหน เพราะความน่ารักของเธอมันไม่ใช่คนธรรมดา แต่ถ้าอยากงดงามทั้งจิตใจและหน้าตามันว่าเธอนั้นก็คือนางฟ้าที่ทำให้ฉันหลงละเมอและเพ้อทุกเวลา ทำไมคุณน่ารัก จัง ก็อยากจะถามคุณมีแฟนไหม ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณน่ารัก จัง ก็อยากจะถามคุณมีแฟนไหม ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน ทำไมคุณน่ารัก จัง และบ้านคุณอยู่ที่ไหน